สวัสดีครับ มาพ้อกับหนุ่มโสภณคนผู้ฮ่ายอีกคือเก่านะครับเนาะข้างกำแพงนี่อีกคือเก่านะครับเนาะมื้อนี้มากับโลโก้ใหม่ครับผมนี่ครับหนุ่มโสภณคนผู้ฮ่ายครับ <laughs> นี่นะครับเฮ็ดหยังก็สิเฮ็ดแบบจริงจัง <laughs> คันมีผู้เบิ่งหลายก็มีกำลังใจหลายเนาะครับเนาะ นี่แหละครับหนุ่มโสภณคนผู้ฮ่ายแต่ว่าโลโก้นี่ผมเลยใส่แบบนี้ครับเพราะว่า โลโก้เก่าตอนที่ไปเฮ็ดสกินน่ะมันแตกครับก็เลยใส่แบบนี้นะครับเนาะเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวผมยังสิเปลี่ยนโลโก้ใหม่นะครับเนาะ ก็ <coughs> ก่อนที่เรามาเฮ็ดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวก็ยอดใกล้ถึงพันแล้วครับพอว่าถึงพันปุ๊บผู้ใดสิ แชร์หลายๆเดี๋ยวหนุ่มโสภณสิส่งเสื้อไปให้ครับ <laughs> competition เนาะครับเนาะ <laughs> ว่าผู้ใดสิได้ หลาย ส่งเสื้อไปให้เป็นขอบคุณนะครับเนาะ <laughs> ครับผมมื้อนี้หนุ่มโสภณก็สิมาเสนอเมนูตำหอยแครงนะครับเนาะนี่ครับผมลวกมาเรียบร้อยแล้วก็แกะมาเรียบร้อยเลยครับ กว่าสิได้มาแต่ละอันนี่โอ้ยยากลำบากครับมานั่งขัดนะครับพอลวกออกมาสิเป็นแบบ สุกปานกลางนะครับแบบมีเดียมจักหน่อยนะครับเนาะเดี๋ยวมาลงมือเฮ็ดกันครับ ตำกันเลยนะครับเนาะพริกสิใส่แบบหลายๆคือเก่าเลยครับ เทียมลงไปนะครับ โอ้ สเปียดอีกคือเก่าแล้วครับเนาะมาอะไรครับ ใส่ถั่วลงจักหน่อยครับเนาะ ปกติผมบ่มักตำใส่กันครับผมมัวตำเลยกันครับใส่แบบ นี่ครับบักฮุงเส้นบักฮุงจักหน่อยนะครับเนาะ โอเคนี่สูตรของผมนะครับสิใส่แบบนี้นะครับ น้ำปลาร้า น้ำปลาแดกแซ่บๆหอมๆครับผม2 ช้อนใหญ่ๆน้ำปลาใส่ไปเลยอย่าเฝ้าใส่หลายนะครับมันสิเข้มผมขาวเลยครับผมมีสูตรผมนัวขาดมาได้ครับอย่าใส่หลายเดี๋ยวมันสิหัวล้าน <laughs> นี่ครับก็สิเป็นน้ำตาลปึกหรือว่าเป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับแต่ว่าผมใส่น้ำตาลปึกที่มาเคี่ยวเองนะครับมะนาวครับผม ใส่หลายๆเลยครับมันสิได้จัดจ้านครับนี่ผมใส่เบิร์ดเปียกคือเก่าเลยครับ โอ้ใส่บักนาวหลายครับผมยังบ่พอครับ ต้องตามด้วยมะเขือเทศครับผมมะเขือหน่อยนะผมใส่มะเขือน้อยๆโอ้ยเฮียอีก <laughs> ครับใส่ลงไปครับพอแล้วนะครับเนาะ ใส่ผักน้ำครับผักใบเลื่อยมันจะสิได้หอมครับ โอ้ ตำเลยครับ โอ้ หอมมาอีกแล้วหอมตึงๆมาอีกแล้ว ได้ที่แล้วครับเดี๋ยวใส่พระเอกของรายการเลยครับ ตำหอยแครงก็ต้องใส่หอยแครงนะครับเนาะ ใส่ลงไปเลยครับว่าง โอ้ คนอยากจักหน่อยครับ <laughs> ไม่เอาไหม โอเคเลยครับผม มา ครับผมเดี๋ยวมาเทกันนะครับ เสียงโคตรโคกมาอีกคือเก่านะครับ มีบักฮงน้ำนะครับเด้อ นี่ครับ มาอีกแล้วเสียงโคตรโคก โอเคครับ โรยด้วยเม็ด กระถินจักหน่อยครับมันสิได้แซ่บๆมันยังสิแซ่บครับนี่ สูตรบ้านเฮาเดี๋ยวไปกินกันเลยครับเรียบร้อยเลยครับ เสร็จแล้วครับผมมาแซ่บๆแล้วกันอีกคือเก่านะครับนี่ครับถาดใหญ่ๆ <laughs> มื้อนี้ก็สิมี นี่ครับผักขาครับหรือว่าชะอมนะครับเนาะ แล้วก็นี่ครับมะระขี้นกหน่วยน้อยๆหน่วยละค่ำครับผม มาครับเนี่ยมื้อนี้ผมสิมีเส้นมาน้ำครับเนาะเป็นเส้นหมี่ครับผมบ่แม่นเส้น ขนมจีนนะครับเนาะมา แซ่บๆน้ำกันครับ หมกหอยว่าสิเป็นหน่วยหน่อยจักหน่อยครับ <laughs> ขอซดน้ำก่อน ขอทายน้ำเทียงครับผมเนี่ยบ๊ายบาย เลือกแตงน้ำครับ แซ่บครับ <coughs> สดน้ำสมัคร <coughs> สำลักครับสมัคร <coughs> โทษนะครับเด้อ สดน้ำนี่ครับคือสมัครวะ <coughs> เมนูนี้กว่าจะได้กินนะครับผมจะบอก ผมไปนั่งคัดบักหอยนี่โอ้โดนครับ <coughs> ค่าจะได้ครับ โอ้ยใส่ นั่งใส่แปรงขัด ค่าสิได้แต่ละหน่วยครับแต่ว่าการลวกที่ออกมาเป็นแบบ ปานกลางจักหน่อยนะครับนะ เดี๋ยว ท่านผู้ชมก็สิว่าเอ้า บัดยามกินดิบคือกินดิบ <laughs> มันคนละอย่างครับ <laughs> โอ้หอยเนี่ยขอแบบมีเดียมก็ แซ่บครับ หน่วยน้อยครับผมหาหน่วยใหญ่บ่มีครับ หาหอย ลูกใหญ่ๆบ่มี สงสัยต้องไปหาซื้อในตลาด ซีฟู้ดใหญ่ๆ ขอกิน เส้นจักหน่อยครับ เดี๋ยวมันสิร้อนท้อง ซดน้ำครับ มีทั้งกระถินห้อยทั้งสะตอ น้ำตำแซ่บอะ จัดจ้าน ฮ้อน ขอซดน้ำ สะใจ เผ็ดเผ็ดคือเอาครับผม เดี๋ยวว่างๆผมสิ ไปหาบักหอยหน่วยใหญ่มาตำ ซดน้ำปลาแดกเนาะ แซ่บครับผม ผักชะอมนี่กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บครับผม <laughs> ตำบักหุ่ง ได้เบิดใส่แกงหน่อไม้ทั้งแซ่บ ไหนก็ฮ้อนยามนั้น เหงื่อแตกซะๆ ใส่ซอส โอ้สุดยอด แซ่บครับผม น้ำบายบาย คลิปนี้ผมใส่เวลาขัดหอยประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ <laughs> ค่าเสียได้มาก จัดจานดีมั้ง แซ่บแซ่บเดือดต้องแซ่บ กับมะละของผมเข้ากันดี พริกแดงจึงครึ่งคือเก่า แซ่บเลยครับ เดี๋ยวมือแซ่บครับ ขอกินน้ำนะครับ โอ้แซ่บอีหลีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็คือเก่าอีกแล้วครับเนาะ ใดก็ได้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องของหนุ่มโสภณคนผู้ฮ่ายเนี่ยนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กัน ในการ ทำคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอ จบไว้แค่นี้ซะก่อนนะครับเนาะพ้อกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ